ตำเคือน คลิปนี้เพื่อความสนุก อาจมีภาษาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการชม และอย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะ
อย่าฟ้าวกินแมงสาบกินตะขาบเด้อเอื้อยเด้อ กูต้องไปเลนไหนหน้าเดี๋ยวเราดูเพื่อนก่อน
หิวข้าวเด็ก
เฮ้ยไปเลนบนเล่นละ
หิวข้าวจะไปหากินแมงสาบแล้วเนี่ย
<laughs> ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อเอื้อยเด้อ อีไม่น่าจินตนาการเลยกู
เออ มันแกล้งหนู
โอ้ยกดผิด ฉันระเบิดตัวตาย
เปิดน้ำใหม่เลย เออแม่มึง
มึงอยู่ใส่ฮะ
อย่า
เอามึงมันตีกูนิสัยบดีเลยวะ
ฮะ กูอยู่ล่าง จังหวะมันแกล้งกู
ตอนนี้มันหาแกล้งกูตอนนี้นะ แหม เห็นกดเราได้ใส่เราใหญ่เลยนะ นิสัยไม่ดีเลย โอ้ยไม่ทันเลยกดเราได้ใส่เราใหญ่เลยนะโอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
ฉันโดนตี
โอ้โห
โอ้ยหิวอะไรขนาดนั้นแม่ แม่หิวอะไรขนาดนั้น อ้าว
เอ๊ะ
พูดได้ค่ะจะแม่นฟ้าวไปดิ
มึงอยู่คนเดียวไปเลยไอ้เฮียเอ้ย เรื่องของมึง
ฟิว
เอาไปยืน ก่อนเล่นเสยแม่มึง
เขาเฝ้าดิเฮ้ย
เอามา
เขาเฝ้ามังกือดิเฮ้ย
เฮีย เฝ้ามากือไปอย่างกูโดนไถเล่นอยู่3-4 รอบอยู่เนี่ย
เอ้า กูฟิกไปใส่สู
ไม่ใส่จะรอด
นั่นล่ะ กูไปใส่ เล่นบ่เป็นในตัวนี่ ย่อ ก็สมัครเห็น
เยอะ
อันนี้ ตีเอาไปลูกสามร้อยหนึ่ง
ก็หนูไม่มีของนะคะ ที่มาดูดของหนูนะครับ
เราจะค่อยๆตอด
จนน้ำหนักตายหาไปเลยแบบ เออ
จะค่อยๆตอดมันนะครับ โอ้ยเนาะ
เอาไปตีป้อมแม่
จะฟ้า เอ้า เอื้อ เอื้อ อย่าทำฉันเอื้อ
ให้มึงไปตี
เอื้อ ฟ้า เอ้า กูเล่นเป็นแค่ทำให้มันตีไกลๆแค่นั้นแหละ ตีใกล้ๆไม่ตีไม่เป็นเลย คอมโบยังไงวะเนี่ย อีเหี้ย
น่าหมดไหม
ตีไม่เป็นแม่งเสียงไปก่อน เอาเสียงไปขู่ โอ๊ยโอ๊ยหนู ไปจับก่อนเด้อ
ทำไมจะตาย
หนูเล่นบทเป็นหนูก็เลยสิตาย เขาจะทำน้องง่วงอ่ะ เขาทำน้องง่วงอย่างนี้ใช่นะ มันเขียนอะไรอยู่บนแต่ มาหาเฮ็ดอุ้ยนี่ว่า
จริงๆกูรอบเดียวยังไม่เจ็บเยอะ
ไปลองสิใช่ไหม ลองสิ อู้สนเอาสนะเอาจ้า เราเจอพี่แจ็คได้เลย
มันไปกลางแบบ
กลางอย่างหลายจ้า ฮึบ เมื่อจ้า ว้ายลิง
กี่วิ
อย่ามาจื้อฉันนะจ๊ะ ร้องไห้นะจ๊ะ
อ้าวไม่มีใครอยู่กับกู
ตายเบิดแล้ว ซูเปอร์แมนไปเอาป้อมบนแล้ว อีซุป ชิบหาย
An enemy has been defeated. Has destroyed a tower.
I'm the only one left. Just
An ally has been defeated.
นี่ดอกบนถอยฟรีนะ
Yes sir.
เอาแอบแอบ
เออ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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
อยู่ครับ นะคะดูเลยนะคะ เขาว่างอยู่ใช่ไหม เข้าไปเลยลูก เฮ้ยตัวนี้ตีป้อมดีเว้ย เหมาะแก่การเอาไปตีป้อม
ตีเลน
เว้ยเว้ยเว้ย
วิ่งวิ่งวิ่งลิงมาวิ่งวิ่ง
เว้ยเว้ยเว้ย ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย หนูดงลุง
เยอะเยอะ
หนูดงลุงอ่ะ
เยอะแต่กูก็เยอะเหมือนกัน ยังวิ่งหลังเพื่อนเลย
ไปเอาป้อมกันเลย ว้าว เฮ้ยมามา
เอา
ตีป้อมกลางเรา ตีป้อมกลางเราแล้ว กลับบ้านทันไหม
เออมึงไปลอยเดี๋ยวกูวิ่งกลับไปกัน มึงวิ่งไปลอยเลยเดี๋ยวกูวิ่งไปกลับไปกัน
โอ๊ยแตกจ้อย
เอาไป
ฉันเสียสละตัวเองเพื่อป้อมแต่ฉันตีป้อมไม่แตก สุดยอดไปเลย โอ้ triple kill เขาเอา triple kill กูเอาป้อมอะ
ป้อมไปป้อมไป
เดี๋ยวจ้า
จบได้นะเอาลิงไหมครับ
Destroyed a tower. Has destroyed a tower.
มา
โอ้ย
กูต้องวิ่งด้วยแล้วพวกนี้ เดี๋ยวจะยิง
ลิงมาแล้ว หนีก่อน ลิง
เอ้า อยู่แบบงงๆ กำลังงงว่าตัวเองรอดได้ไงเนี่ย
อย่าทำน้องหวงนะ
โอ้ย
อย่าทำน้องหวงนะ น้องหวงตีป้อมอย่างเดียวเลย นี่แน่อย่าเล่นกับน้องง่วงนะ น้องง่วงยังตายอย่างแจกเลย
น้องง่วงมัน ชู
ดอลล่าไม่ได้คิวเลยครับ
แอดติดอย่างเดียวน้องง่วง
น้องง่วงตีป้อมอย่างเดียว
โอ้ได้หนึ่งได้หนึ่ง
ตีได้หนึ่ง <laughs> มันดูการเสียสละของกูสิ